ช่วงเคลียร์ 3G กับพี่มาร์ช
อยากถามว่าทำไมต้องกำหนด FUP ด้วยคะ ปล่อยมาให้เล่นเต็มที่แบบเน็ตบ้านไม่ได้เหรอคะ
ที่มีคำถามนะครับว่าอัตราความเร็วขั้นต่ำของข้อมูลจะไปกำหนดทำไม ก็ปล่อยให้เล่นกันเต็มที่เหมือนเน็ตที่บ้านไม่ได้เหรอเน็ตที่บ้านมันเป็นสายเดียวเราใช้คนเดียวนะครับแต่ถ้าเรากระจายเป็น Wi-Fi พี่น้องพ่อแม่เราใช้ก็เฉลี่ยกันเหมือนกัน เราก็ต้องไปเฉลี่ยกับเขา เช่นเดียวกันครับทำไมต้องมีมาตรฐานขั้นต่ำเรามีเอาไว้เพื่อไม่ให้โอเปอเรเตอร์หรือผู้ให้บริการทำให้มันต่ำกว่านั้นครับ ถ้าต่ำกว่านั้นเรารับไม่ได้ เพราะอะไรครับในบางครั้งถ้าเกิดมีผู้บริโภคใช้มากๆ ก็ต้องเป็น fair use ก็คือก็ต้องหารเฉลี่ยกัน สมมุติใน area นั้นวิ่งได้ 20 เมกะบิตต่อวินาที คนมา 10 คนอาจจะได้แค่ 1 เมกก็ได้ หรือ 1 เมกกว่าๆอันนี้เป็น fair use แต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อคนอยู่เป็นร้อยใช้ Data พร้อมกัน อันนี้เป็นไปไม่ได้ทางเทคนิคอยู่แล้ว เพราะว่าเหมือนรถบรรทุก 20 คัน วิ่งอยู่เป็นเลน 2 เลน มันเป็นไปไม่ได้ ก็ต้อง drop ไปตาม fair use เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีถึงบอกครับว่ามีข้อจำกัดทุกเทคโนโลยีเป็นไปไม่ได้ ที่ผู้ใช้ร่วมกัน แล้วได้ใช้ maximum speed อันนี้คือสิ่งที่ทางทฤษฎีและทางธรรมชาติก็ทำไม่ได้ครับแต่อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ มีการผสมสัญญาณทำให้เร็วขึ้นเป็น 10 เท่าตัว 20 เท่าตัว ในอนาคต 5G 6G อาจจะวิ่งเป็นกิกะบิตก็ได้ถึงวันนั้นก็คิดว่าไม่น่าเกิน 5-10 ปี เทคโนโลยีเรื่องความเร็วก็คงจะไม่มีอุปสรรคปัญหาแบบทุกวันนี้ครับ
อยากทราบว่าค่าใช้จ่ายอินเทอร์เน็ตแบบ Unlimited Data เนี่ย เราสามารถกำหนดค่าใช้จ่ายเองได้หรือเปล่าครับ อย่างเช่น 100 บาทเป็น 64K 200 บาท 128K อะครับ
ครับ ถ้าจะให้คิดเป็นขั้นบันไดจ่ายมากได้ความเร็วขั้นต่ำมาก จ่ายน้อยได้ความเร็วขั้นต่ำน้อย ทางเทคนิคทำได้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องนี้ก็จะขอเอาไปคิดดูก่อนว่ามันมีความสมเหตุสมผลไหมที่จะทำแบบนี้นะครับว่า FUP มากถ้าจ่ายมาก FUP น้อยจ่ายน้อยก็ต้องมานั่งคิดด้วยครับว่าสิทธิผู้บริโภคกำหนดด้วยเงินอย่างเดียวนี้มันจะเหมาะสมหรือไม่ทางผมเองนะครับเป็นประธานกทค.ก็จะรับเอาไว้เพื่อที่จะไปพูดคุยในหลาย ๆ แง่มุมแล้วคิดว่าในปัญหาเรื่องนี้ก็คงจะนำมาตอบให้ทราบว่าในหลักการและเหตุผลควรจะทำหรือไม่นะครับขอบคุณครับ